วิ่ง สมัครวิ่งแข่งขันระยะทั้งมาราธอนมินิมาราธอน ช่วงไหนไม่ได้ซ้อมแข่งขัน จะไม่สบายปัจจุบัน อายุ 54 ปี รัฐบลชูชื่นไสทอง
ปรบมือครับ
เอาอ่านไป
ครับผม ประวัตินักกีฬานะครับนางสาววันลินียอดบุญหรือที่รู้จักในนามครูมดนะครับเกิดวันที่ 5 สิงหาคม 2540 ปัจจุบันอายุ 26 ปีสถานภาพนะครับโสดโบโสดโบหูนะครับ ประวัติการเล่นกีฬาครับประถมเคยร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลกีฬาสีภายในโดยเป็นตัวยืนเบิงนะครับให้ทีมนะครับมัธยมต้นนะครับแข่งขัน ปิงปองนะครับชนะรวดนะครับเพราะแข่งกับถ้วยรางวัลวิ่งมินิมาราธอนอบต.แดงหม้อชนะเลิศนะครับอันดับที่ 1 เพราะวิ่งแข่งรุ่นอายุ 60 ปีนะครับ โอ้ขับมอเตอร์ไซค์พาไอ้ผู้ใดสร้างโมเมนต์นี่แม่ โอ้แน่นอนเฮียงผู้สิวิ่งคบเพลิง ก็ต้องยอมรับอายุ 55 แล้วนะครับก็จำเป็นต้องขี่ซาเล้งนะครับ ถึงผู้ขับถึงผู้แลนพ่อๆกันครับ
จับทั้งคู่นะครับจับคู่จับคู่คู่หมด ขณะนี้
นักกีฬา
นักกีฬา
แล้วก็
ไฟ
นำคบเพลิงไปจุดฮอดบ่นอบัดนี้
จุดบอนอได้รับการสนับสนุนจากทีมงานชาติเจริญ บวกอุดแอน โชคดีโชคหมาน
มาเบิ่งกีฬาบ่เบิ่งบังไฟเนาะ
เบิ่ง ว่าที่เป็นจังไหน เข่าหรือบ่เข่า
3 2 1เตรียมตัว
แต่หัวจักเฮ็ดกระนวนบักแปบหัวว่าประท่านมักเนาะ ผู้เฮ็ดกระไดโอ้ ขอบคุณนะครับทีมงานอุดแอน
โอ้
โอ้
ปรบมือครับ
ปรบมือครับปรบมือครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการแข่งขันกีฬา
สาม
ปีนี้
ครับผม
โชติช่วงชัชวาลแน่นอน
ครับผม
หันหลังกลับครับพี่น้อง